สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่มที่ 1 จะมานำเสนอ ภูมิปัญญาในท้องถิ่นของข้าพเจ้า ภูมิปัญญาที่เราเลือกมาเป็นภูมิปัญญาการทำข้าวเม่าของชุมชนโพธิ์ศรีจังหวัดมหาสารคาม
ที่มาและความสำคัญ ชุมชนโพธิ์ศรี 1 ได้มีการสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นในการทำข้าวเม่าตั้งแต่ปี พ.ศ. 2460 โดยยังอนุรักษ์วิธีการผลิตดั้งเดิม ปัจจุบันชุมชนได้ยกระดับสู่การเป็นรัฐวิสาหกิจชุมชน และได้พัฒนาวิธีการผลิตมีมาตรฐานและทันสมัย สามารถแปรรูปผลิตภัณฑ์จากข้าวเม่าให้มีความหลากหลายเพื่อสอดรับกับความต้องการของผู้บริโภค โดยใช้สีสันจากใบเตย อัญชัน และดอกเฟื่องฟ้า ซึ่งเป็นวัตถุดิบชุมชนเพื่อสะท้อนถึงความหมายด้านศีลธรรม วัฒนธรรม ประเพณี และวิถีชีวิตของชุมชน ในการเพิ่มมูลค่าของสินค้า การสร้างรายได้และความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของชุมชน โดยจะมีการทำข้าวเม่าในช่วงเดือนธันวาถึงเดือนมกราคม เพื่อเป็นการอนุรักษ์ภูมิปัญญาและฉันทลักษณ์ของชุมชน
ลักษณะภูมิปัญญา ข้าวเม่าชุมชนโพธิ์ศรีมหาสารคาม มีความหวานหอม นุ่มอร่อยเป็นพิเศษ เนื่องจากใช้ข้าวเหนียวพันธุ์ของคนในชุมชน ซึ่งเป็นข้าวนาปีที่อยู่ในช่วงรวงข้าวที่ตั้งท้องได้ 3 เดือน สีของรวงข้าวจะเริ่มตกเป็นสีน้ำตาล จึงได้ข้าวที่รวงสวยมาทำข้าวเม่าชุมชนโพธิ์ศรีมหาสารคาม จึงมีความแตกต่างจากข้าวเม่าที่อื่น ขั้นตอนวิธีการทำ อุปกรณ์ ครก สาก และกระบวย กระด้ง กระทะ
วิธีการทำนะคะ 1. เลือกรวงข้าวที่แก่จัดมาทำ โดยสังเกตได้จากรวงข้าวที่เริ่มโค้ง หรือจากการแกะเมล็ดข้าวมาทดสอบ นำรวงข้าวมานวดเอาเมล็ดออกจากรวงข้าว 2. ฝัดเมล็ดข้าวโดยใช้กระด้งเพื่อคัดเอาเมล็ดที่ลีบออก นำเมล็ดข้าวที่สมบูรณ์ใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ 3. นำเมล็ดข้าวไปคั่วในกระทะโดยใช้ไฟที่มีความร้อนสูง ใช้ตะหลิวคนอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้ได้รับความร้อนอย่างทั่วถึง ใช้เวลาในการคั่วประมาณ 15-20 นาที หรือสังเกตได้จากเมล็ดข้าวที่เริ่มแตก 4. นำเมล็ดข้าวที่คั่วแล้วมาใส่ในครก เพื่อทำการตำเอาเปลือกข้าวออก จะได้ข้าวในลักษณะแบนๆ ใช้เวลาตำประมาณ 15 นาที หรือจนกว่าเปลือกจะออกจากเมล็ดข้าวค่ะ 5. นำเมล็ดข้าวที่ตำแล้วมาใส่กระด้งทำการฝัดแยกเอาเปลือกออก จะได้ข้าวเม่าที่พร้อมรับประทาน ถ้าทำสุกใหม่ๆ ข้าวเม่าจะนิ่ม สามารถนำข้าวเม่ามารับประทานได้เลย หรือนำไปคลุกกับมะพร้าวหรือน้ำตาลทรายค่ะ
เพิ่มมูลค่าสินค้า การนำเอาข้าวเหนียวที่ได้จากการทำนา มาแปรรูปเป็นข้าวเม่าแห้ง สามารถทำได้โดยนำข้าวเหนียวที่แปรรูปเป็นข้าวเม่า แล้วนำไปตากแห้งไว้2 วัน นำไปแช่น้ำ จากนั้นนำไปอบ พอเสร็จแล้วนำไปบรรจุภัณฑ์ และสามารถนำไปเพิ่มรายได้แบบอื่นได้ เช่น การทำเป็นขนมหวาน โดยการนำข้าวเม่าไปแช่น้ำ พอได้ที่แล้วนำมะพร้าวมาโรยเป็นอันเสร็จ นำไปบรรจุภัณฑ์ขายได้ เพิ่มรายได้ไปอีกทาง